ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Vogue วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Toyota ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota SUV Mini 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว Toyota มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในด้านการพัฒนารถยนต์ที่มีคุณภาพและความน่าเชื่อถือ และครั้งนี้พวกเขาได้ยกระดับมาตรฐานไปอีกขั้นด้วยการส่ง SUV Mini คันนี้ออกสู่ตลาด ซึ่งนอกจากจะมีดีไซน์ที่ดึงดูดสายตาแล้ว ยังมาพร้อมสมรรถนะที่ผสมผสานทั้งความประหยัดและความแรง รวมถึงเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Toyota เสมาอามา Toyota SUV Mini 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่สามารถเจาะตลาดคนเมืองได้อย่างลงตัว ด้วยขนาดตัวถังที่ไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น แต่ในขณะเดียวกันก็มอบความรู้สึกมั่นใจเมื่อออกเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการออกทริปต่างจังหวัด หรือแม้แต่การผจญภัยในเส้นทางที่ต้องการความแข็งแกร่ง ด้วยความที่เป็น SUV รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota ได้เลือกใช้เส้นสายการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย สอดคล้องกับเทรนด์ของปี 2026 ที่เน้นทั้งความสปอร์ตและความพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota SUV Mini 2026 มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่บ่งบอกความเป็น Toyota Generation ล่าสุด เส้นสายของกระจังหน้าเชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและคมชัดให้ความรู้สึกดุดันและล้ำอนาคต กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมที่ช่วยเสริมทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถเน้นความโค้งมนและเรียบหรู เส้นครีบข้างลากยาวจากไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ช่วยเพิ่มความรู้สึกปราดเปรียวและทรงพลัง ตัวถังถูกเคลือบด้วยสีเงินเมทัลลิกที่มีความแวววาว และสะท้อนแสงได้อย่างหรูหราทำให้ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็โดดเด่นสะดุดตา ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ต พร้อมยางที่ให้การยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจ ส่วนไฟท้ายแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวก็ช่วยให้ท้ายรถดูหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นไฟท้ายที่พาดยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งทำให้รถดูมีความกว้างและมั่นคง ด้านบนหลังคามาพร้อมราวหลังคาที่เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทาง และยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ให้มุมมองกว้างและเพิ่มความโปร่งสบายภายในห้องโดยสาร หากเรามองในภาพรวมดีไซน์ภายนอกของ Toyota SUV Mini 2026 คือการผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความหรูหราและความสปอร์ตที่ไม่เพียงแต่จะตอบโจทย์ในด้านความสวยงาม แต่ยังแฝงไปด้วยประโยชน์ใช้สอยและความปลอดภัยที่ครบถ้วน ถือเป็นรถที่ถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบเพื่อให้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่จะทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารประทับใจก็คือบรรยากาศที่หรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ภายใน Toyota SUV Mini 2026 ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวางแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหลายทิศทางและยังมีระบบบันทึกตำแหน่งสำหรับคนขับ ส่วนเบาะหลังสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบอย่างทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วที่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทาง เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบาย ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนก็มีมาให้ รวมไปถึงพอร์ต USB และ Type C หลายตำแหน่งที่อำนวยความสะดวกต่อการใช้งานในทุกที่นั่ง หนึ่งในจุดเด่นของห้องโดยสารคือการใช้ไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับโทนสีได้หลายเฉดเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์หรือสไตล์การเดินทางที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์สถานะพลังงานและข้อมูลการนำทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota SUV Mini 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟังก์ชันการช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับ สำหรับเครื่องยนต์ Toyota SUV Mini 2026 คาดว่าจะมาพร้อมทางเลือกที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ตอบโจทย์เทรนด์การขับขี่ในอนาคต เครื่องยนต์ไฮบริดถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้การเร่งแซงและการขับขี่ในเมืองมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในขณะที่ระบบไฟฟ้าล้วนก็ถูกออกแบบให้วิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมด้วยระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่มั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรือการขับทางไกลบนความเร็วสูงก็ยังให้ความมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้าให้การตอบสนองที่แม่นยำ ทำให้ผู้ขับรู้สึกควบคุมรถได้อย่างเป็นธรรมชาติและสนุกมากขึ้น เมื่อพูดถึงราคา Toyota SUV Mini 2026 Toyota ยังคงยึดแนวทางการตั้งราคาที่แข่งขันได้กับตลาด คาดการณ์ว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 850,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถ SUV ขนาดเล็กที่มาพร้อมดีไซน์หรูหรา เทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล สรุปแล้ว Toyota SUV Mini 2026 เป็นรถที่น่าสนใจอย่างยิ่งในตลาด SUV ปีนี้ เพราะไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามและหรูหราเท่านั้น แต่ยังมอบความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยสูงสุดและความคุ้มค่าในด้านราคาสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตประจำวันและการเดินทางในทุกโอกาส รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง